พื้นฐานของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีสมาธิจิตที่ดี มีจิตที่ตั้งมั่น และมีอุปนิสัยที่มีความเมตตาสงสาร ชอบที่จะทำบุญตามกำลังที่มีในโอกาสต่างๆ นอกจากนั้นยังเป็นผู้ที่มองสิ่งต่างๆในแง่บวกเสมอ คนคิดบวกจะมองเห็นโอกาสในอุปสรรค แต่คนคิดลบจะมองเห็นอุปสรรคแม้จะมีโอกาส ในการแข่งขันกีฬานั้น โอกาสชนะ ห้าสิบ ห้าสิบ ทีมที่คิดลบจะบอกว่ามีโอกาสแพ้ แต่ทีมที่คิดบวกกลับมองว่าโอกาสชนะสูงมาก เพราะเพียงแค่เปลี่ยนตัวแปรบางอย่าง โอกาสสำเร็จจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที และเมื่อโอกาสชนะเกินครึ่งแม้เพียงเล็กน้อย ทีมคิดบวกจะฟันธงด้วยความเชื่อมั่นทันทีว่าจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสามารถรับรู้เรื่องราวกับว่าชนะแล้ว หลังจากนั้นจะเกิดกำลังใจ เกิดความสุข เกิดพลังภายในตามมาอย่างมหาศาล ในขณะที่ทีมกีฬาที่คิดลบ จะมุ่งไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานศาลกล่าว ไม่เอาเวลามาวิเคราะห์ฝึกซ้อม เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์แห่งชัยชนะให้มากขึ้น เพราะมัวไปมองถึงโอกาสแพ้ ทำให้จิตใจหดหู่ ซึมเศร้า ขาดความเชื่อมั่น ขาดพลังใจ เหมือนคนที่คิดบวก ที่มองน้ำครึ่งแก้ว จะรู้สึกว่าน้ำยังเหลืออีกตั้งครึ่งแก้ว แต่คนที่คิดลบจะมองว่าน้ำหายไปตั้งครึ่งแก้วแล้ว นอกจากการคิดบวกแล้ว วจีกรรมก็เป็นสิ่งสำคัญ วิถีชีวิตของคนเราบางครั้งก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างใหญ่หลวง จากคำพูดที่กระทบกับความรู้สึกเพียงไม่กี่คำ ทั้งคำพูดของเราที่ไปกระทบความรู้สึกคนอื่น และคำพูดของคนอื่นที่มากระทบเรา ดังนั้นต้องระวังวจีกรรมไว้ตลอดเวลา พยายามคิดดีพูดดีเสมอ คนเราสามารถใช้ความคิดไปเปลี่ยนการพูดได้ เพราะทั้งการคิดและการพูดเป็นการทำงานของสมองซีกเดียวกัน แม้จะรู้สึกไม่ดี แต่ถ้าคิดดี ความคิดก็จะไปถึงสมองส่วนการพูดก่อนความรู้สึก เพราะอยู่ใกล้กว่า แน่นอนว่าการพูดจากความรู้สึกที่ดี จะได้ทั้งน้ำเสียงและแววตา แต่ถ้ารู้สึกไม่ดี การใช้ความคิดเข้าไปเปลี่ยนการพูด ก็อย่าให้พูดตามความรู้สึก เป็นสิ่งที่ควรกระทำ โดยปกติแล้วสมองซีกขวาเป็นสมองส่วนความรู้สึก ความเชื่อมั่น จินตนาการและแรงบันดาลใจ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคือผู้ที่มีความรู้สึกดีๆ ติดตัวมาโดยธรรมชาติ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง คิดบวกมองบวก และเชื่อว่าชีวิตอยู่ในกำมือของตน ตรงกันข้ามกับผู้ที่ประสบความล้มเหลว จะคิดพึ่งพาปัจจัยภายนอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นท่านจึงพบว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ซึ่งมีพื้นฐานของการคิดบวกนั้น จะประสบโอกาสและความสำเร็จเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน สวัสดีครับ